นี่นี่ นี่ครับ ตัวใช้ได้เลยครับนี่อุ้ย สุดคอยสุดคอย นี่ครับนี่ครับ โอ้ย ปลากดหนึ่งตัวปลาขาว ตะเพียนสองตัว ที่เก่าแล้วครับที่เก่าครับที่เก่าเวลาเดิมครับแต่วันใหม่นะครับ
มันก็ดึงไม่ไปขาย
เจอไส้เดือนแล้วก็ลำนะครับ
กูเลยต้องเปลี่ยนทิศเลย
นี่ไงนี่ไง
ต้องเปลี่ยนทิศเลย
ตอดแล้วพี่ตอดแล้วพี่
เอา มันล็อกไว้มันดันเวียงไปข้ามของอีก
นี่ไงนี่ไงตอดแล้ว
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
อุ้ยอุ้ย ติดแล้วผมว่า
Turn it to an ocean, let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when
อุ้ยอุ้ยคันนี้ก็ดึงเว้ย กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง นี่เป็นไงพี่ หลุดเหรอ แขยง ดูตัวนี้ดูตัวนี้ นี่ก็ตอดนะครับ อุ้ยพี่ ดึงแรงอ่ะตรงเนี้ย คันนี้ก็ดัง นี่ ปรากฏชัวร์เลยเนี่ยคันเนี้ย อุ้ยพี่ แรงอ่ะ นี่ไงนี่ไงติดแล้วนี่ไงนี่ไง ติดแล้วนี่ไง นี่ไงโอ้โห นี่ไงนี่ไง ติดแล้วพี่ติดแล้ว
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed.
ฮะต่อพี่ไหน อุ้ยเมื่อกี้ นี่ไงปลาขาวใช่ไหมพี่ไม่ปลาตะเพียนปลาอะไรนะ
ปลาตะเพียนหางแดง
ตะเพียนหางแดงสองตัว เออจำเลยจำเลย เมื่อกี้ได้ปลากระแยงเนาะ คิดว่าเป็นปลากดไม่ใช่นะครับปลากระแยงตัวใหญ่มาก เฮ้ย พี่สองสองคันเลยอ่ะ อันนี้ติดแล้วพี่เนี่ย เนี่ยดิ้นไม่หยุดเลย นี่ไงนี่ก็สั่นแล้วเนี่ย
So what, so what? If you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning.
อุ้ยตัวแรงอ่ะดูดิ อู้ ดูหลุดแรงอ่ะดูครับดู โอ้ย อุ้ย คันเบ็ดคันเบ็ด มาแล้วตรงไหน ปลาเยี่ยม อุ้ยตัวใหญ่ด้วย เห็นแวบๆเลยสีขาวๆอุ้ย อุ้ย อันนี้ ปลา ปลาอะไรพี่เนี่ย ตะเพียนตัวใหญ่ครับ สองนิ้วครึ่งเลยครับเนี่ย ใจเย็นลูกใจเย็นลูกนี่อืม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
Say what you wanna say to me now.
โอ้โหเหยื่อยังไม่หมดด้วย
Fake to me now. I wanna wake up with you.